ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ระยะนี้เราคุยกันในหัวข้อเกษตรหลังเกษียณ นะซึ่งผมนำเสนอไปแล้วเกริ่นนำแล้วก็คุยถึงเรื่องการทำการเกษตรแบบทำมาหากิน แล้วก็แบบทำมาค้าขาย ผมก็จะเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะครับว่าการทำมา ทำการทำการเกษตรแบบทำมาค้าขายเนี่ย มันมีหลายสเกลครับ มันมีหลายระดับ ตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นพืช บางชนิดเนี่ย เราเรียกว่าพืชอุตสาหกรรม อย่างกรณีคนปลูกอ้อย ปลูกข้าว นะฮะปลูกข้าวโพด มันสำปะหลัง มะพร้าว ปาล์มน้ำมัน ยางพารา เนี่ย พืชพวกนี้ครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องของพืชอุตสาหกรรม หมายความว่าเมื่อได้ผลผลิตมาแล้ว มันจะมีส่วนของโรงงานโรงแป้งหรือจะเป็นไซโล นะฮะแล้วก็โรงยาง หลายหลากหลายชนิดนะฮะหรือโรงงานกลั่นน้ำมันปาล์ม มันจะต้องผูกพันกันเพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าคนจะทำการเกษตรในระบบนี้ ท่านต้องผูกกับโรงงานอย่างใกล้ชิด แต่ที่ผมพยายามเรียกร้องก็คือว่า ถ้าเป็นพืชอุตสาหกรรมเนี่ย ก็อยากให้ภาครัฐเนี่ย จัดระบบที่เรียกว่าระบบเกษตรแบ่งปัน หรือจะเรียกว่าเกษตรแบ่งกันอะไรก็ก็ได้ทั้งนั้นแหละนะครับ ก็คือว่าแบ่งกันด้วยความเป็นธรรมเวลานี้พืชที่ทำไปแล้วก็มีอยู่พืชเดียว ก็คือเรื่องของ อ่า อ้อย นะมีอ้อยชนิดเดียวที่เข้าระบบไปแล้วส่วนอย่างอื่นก็ยังไม่เป็นระบบ นั่นก็หมายความว่าผู้ปลูกก็ยังตกเป็นเบี้ยล่าง นะฮะของอ่าโรงงาน หรือผู้รับซื้ออยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเพราะสินค้าเกษตรนั้นเป็นสินค้าที่เรียกว่าผีถึงป่าช้า นะฮะไม่ขายก็เน่าไม่ขายก็เสีย นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น เรื่องของความยุ่งยากในการที่จะทำซึ่งคนต้องรู้จริง ทีนี้ในระบบเกษตรแบบทำมาค้าขายเนี่ย บางคนเกษียณมาปั๊บ จะไปลงทุนทำแบบนี้เลยเนี่ย ต้องบอกว่าค่อนข้างอันตราย เพราะความรู้ประสบการณ์อาจจะไม่พอเพียง ก็มีหลายคน ที่เขาก็ใช้วิธีว่า เขาไม่ได้ทำเอง แต่มีพรรคพวกเพื่อนฝูง ที่เขาทำอยู่แล้ว และเขาต้องการระดมทุน เราก็ไปร่วมหุ้นไปลงทุนทำกัน ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงกันเนี่ยเขาก็ รวมตัวกัน หกคนแปดคน เขาก็ไปลงทุนปลูกส้มกัน หนึ่งร้อยไร่ ส้มหนึ่งร้อยไร่นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ และเห็นเขาระดมทุนเราเห็นแล้วเราก็ตกใจเพราะเราเป็นข้าราชการ พอพูดถึงเงินล้านนี่เราตกใจมาก เขาก็บอกเอาเงินมาลง อ่าตอนแรก คนละสองล้าน นะฮะอ่าห้าคนหกคน ก็ลงทุนทีสิบกว่าล้าน ในการเตรียมที่เตรียมกิ่งพันธุ์เตรียมการเพาะปลูกแล้วก็เขียนแผนออกมาเลยนะครับ นะหนึ่งถึงหกปีแรก นะครับยังไม่มีเงินคืน ให้กับผู้ถือหุ้น ปีที่เจ็ดปีที่แปดที่เก้าที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีเงินคืน ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปีที่สิบสี่ สิบห้า จะต้องเตรียมการโค่นต้นส้มทิ้งแล้วเพราะส้มแก่แล้ว อย่างนี้เขาเรียกว่าเกษตรทำมาค้าขาย คิดเป็นธุรกิจครบวงจรเลย ว่า เมื่อไหร่เป็นระยะลงทุนเมื่อไหร่มีระยะแบ่งเพราะฉะนั้นหลายคนก็ ไปร่วมหุ้นกันทำ แต่ ก็มีเหมือนกันนะครับ ไปร่วมหุ้นแล้วก็พากันเจ๊งไปเยอะแยะ ตัวอย่างเคยมีคนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงการเกษตรตรง ในช่วงที่เขามีการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิก นะฮะ ก็คือปลูกพืชในน้ำ หรือที่เรียกว่าปลูกพืชไม่ใช้ดินเนี่ย เขาก็โอฮิตกัน เขาก็ไปลงทุนทำกัน สร้างโรงเรือน เพาะปลูกอะไรต่ออะไร เพราะว่าเห็นเขาทำแล้วดูเหมือนง่ายๆ แต่สุดท้ายเจ๊งราบคาบเลย เพราะอะไรครับ ทุกต้นเน่าหมดพร้อมกัน ทั้งโต๊ะทั้งถาด เพราะว่าเจอเชื้อ พิเทียม นะฮะ ซึ่งเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดอาการเน่าของราก นะครับ ก็เจ๊งเลย อย่างนี้ก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็มีบวกมีลบเป็นธรรมดา ทีนี้ในธุรกิจ การทำการเกษตร ทำการค้าขายในระดับเรียกว่า ย่อยลงมาไม่ถึงระดับอุตสาหกรรม ก็อย่างตัวอย่างกรณีของเกษตรกรที่ปลูกพืชผัก เขาปลูกผักทิ้งห้าไร่สิบไร่ ยี่สิบไร่ นะฮะอย่างนี้ก็ต้องวางแผนเลยว่า หนึ่งที่กลัวที่สุดคือน้ำท่วม จะต้องทำคันให้ดี นะไม่ว่าจะเป็นที่ลุ่มหรือที่ดอน นะครับถ้าเป็นที่ดอน ก็ต้องทำบ่อ รองรับน้ำรอการระบาย แต่ถ้าเป็นที่ลุ่ม นะก็จะต้องยกร่องปลูก และพืชผักบางอย่าง ที่ต้องขึ้นซุ้มบวบมะระ เวลาลมพัดมาแรงๆมันก็นอนราบพนาศูนย์เลย นะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้มันมาทั้งฝนทั้งลม เขาก็จะต้องปลูกกล้วย เอาไว้ริมขอบคันของแปลง นะปลูกกล้วยแล้วปลูกทีๆ เพื่อเอากล้วยเนี่ย บดบัง นะฮะบังไม่ให้ ลมเนี่ยมาพัด แรงเกินไป ถ้าแรง มันก็อาจจะล้มราบพนาศูนย์ไปเลย นะครับ อย่างนี้ก็ก็เรียกว่าปลูกเพื่อธุรกิจเหมือนกัน เพราะปลูกเพื่อขาย นะปลูกเพื่อขายครับอย่างกรณีพืช พืชผัก อย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้น ท่านลองคิดดูนะ ถ้าเผื่อท่านทำพืชไร่ ปลูกข้าวโพด นะฮะปลูกข้าวโพด ปลูกถั่ว ปลูกแตง นะครับหรือจะทำ ผัก ปลูกผัก ทำนา อย่างเนี้ย ท่านต้องแข็งแรงจริง ท่านต้องขยันจริง เพราะในช่วงเวลาเดือนกว่าๆสองเดือนสามเดือน นะปลูกแล้วเก็บ เก็บได้เร็วครับ แต่เก็บได้เร็วก็ต้องปลูกอีก ป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้ ถ้าเจ็บถ้าป่วย ก็จบเลย นะเพราะฉะนั้นหลายคนก็หันไปปลูกไม้ยืนต้น ไปทำสวนผลไม้ ก็จะลำบากหน่อย ในระยะ หกเจ็ดเดือนถ้าเป็นมะละกอเป็นกล้วยหรือจะเป็นฝรั่ง หลังจากนั้นก็เริ่มให้ผลผลิต แต่ถ้าเป็นไม้ผลทั่วไปก็อาจจะต้องใช้เวลาสองปีครึ่งถึงสามปี เพราะฉะนั้นช่วงสองปีครึ่งถึงสามปีเราก็ต้องมีเงินทุนมีสายป่านที่ยาวพอเพียง นะแล้วหลังจากนั้น ก็จะไม่เหนื่อยมาก นะฮะแล้วก็ เรียกว่าอยู่นาน นะครับไม่ต้องทำกันบ่อยๆเหมือนกับผมเคยคุยกับพี่น้องชาวสวนปาล์มเขาบอกว่าคนบ้านอาจารย์นี่เก่งนะ บอกคนสุพรรณใช่ไหมบอกทำไมเก่งอ่ะโอ้ยทำได้ทุกวี่ทุกวัน สองเดือนสามเดือนทำอีกแล้วสองเดือนสามเดือนทำอีกแล้ว คือเขากำลังพูดประชดชาวนา นะฮะราคาก็ไม่ดีทำกันอยู่ได้ นะแล้วก็บอกเขาเขาปลูกปาล์มปลูกทีเดียวสบายเลยอะไรเงี้ยนะฮะก็แล้วแต่คนคิดแล้วแต่คนชอบแต่ไอความคิดความชอบเนี่ยมันไปผูกอยู่กับอะไรครับ มันไปผูกอยู่กับ เรื่องของสภาพภูมิประเทศ และภูมิอากาศ ไอ้ภูมิประเทศและภูมิอากาศเนี่ยมันเป็นตัวกำหนด ผมยกตัวอย่าง อย่างกรณีบนยอดเขา กรณีแม่สายน้ำท่วม ดินโคลนลงมากันเต็มเมืองน่ะ นะฮะ นั่นคืออะไร ก็เพราะคุณเอาพื้นที่ป่าไปปลูกข้าวโพด ไม่ได้ที่บ้วนบองมารณรงค์มานานแล้ว ว่าข้าวโพด มันต้องมาเป็นพืชสลับกับนา นะและถ้าปลูกข้าวโพดบนภูเขาอาจจะปลูกแล้ว เรียกว่า ได้ผลผลิตดีหน่อยในระยะแรกเพราะอะไรเพราะมันเป็นป่าเปิดใหม่ดินมีความอุดมสมบูรณ์แต่เห็นไหมครับพอฝนตกมาไม่มีป่ารองรับน้ำไว้ นะตัวอย่างเช่น ที่ กระทูนทางภาค ที่กระทูน นะแล้วก็ที่ เพชรบูรณ์ที่ สุราษฎร์ธานีเคยมีดินถล่มและล่าสุด ก็คือเชียงราย ผมดีใจนะที่ตอนนี้มีสสบางท่านเริ่มพูดถึงรถดูดซ่วม นั่นแหละที่ผมนำเสนอว่าเวลาดินโคลนมาอยู่อย่างเนี้ยมันจะต้องมีรถคันแรก ไปฉีดน้ำ แล้วมีเครื่องตีดินให้ดินมันเหลว แล้วก็มีรถดูดซ่วม นะฮะเรียกว่ารถดูดโคลนก็ได้ดูด แล้วเอาไปทิ้ง มันจะต้องไปคู่กันอย่างนี้ ท่านดูนะ เห็นแล้วสภาพเอาทหารไป จอบไปขุดอย่างแงกแงกแงกอย่างนั้นมันเมื่อไหร่มันจะเสร็จแล้ว นะฮะอ้าวนี่ก็ฝากเอาไว้นะครับนี่คือเกษตรทำมาค้าขายต้องพูดกันยาวหน่อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ง่าย นะครับก็ต้องมีความรู้และก็ประสบการณ์จริงๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกันละกัน นะฮะ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร